สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจนะคะ วันนี้แจว เซลอีซูอึ้งเงินต่ายสาขาสัมพันธ์นะคะ วันนี้จะพามาชมรถคันด้านหลังนี้เลยนะคะ เตรียมส่งมอบพรุ่งนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคันนี้แต่งอะไรกันบ้าง รุ่นนี้เป็นรุ่นสี่ประตู S นะคะ เป็นรุ่นตัวเตี้ย จัดโปรดาวเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้ล้อแม็กแล้วก็ท่อซิ่งแบบนี้ไปเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าคันนี้ลงเป็นล้อแม็กอะไรนะคะ มาด้านนี้เลยค่ะ คันนี้เป็นลงเป็นล้อแม็ก WELD ก้านยกนะคะ ชุดน็อตดุมฝาครอบตัวนี้เป็นสีน้ำเงินนะคะ รัดด้วยยางสองสี่ห้า แล้วก็ด้านหลัง รัดด้วยยางสองเจ็ดห้านะคะ ขอบขอบสิบแปด แล้วก็จะทรงหน้าสองหลังสามนะคะ คันนี้จะทรงก็อยู่ที่เท่แล้วก็ขับสบาย ไม่แบบไม่ไม่ลำบากในการที่แบบขึ้นโคกตกหลุมอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็มาดูในส่วนของท่อ ตัวนี้ลูกค้าใส่ท่อเป็น ท่อซิ่งออกไปไดนะคะ ดูด้านล่างนี่เลย แล้วก็ไปท่อเป็นไทเทแบบนี้เลยนะคะ คันนี้มีการติดตั้งกระบะ liner แล้วเนาะ แล้วก็ คันนี้ติดฟิล์ม เขียวใส อาร์ ห้าสิบ นะคะ รอบคัน แล้วก็บานหน้าเป็น อาร์ สี่สิบ นะคะ สายซิ่งเขาชอบใสๆกันเนาะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูภายในกันนะคะ อ่า คันนี้ เป็นจอตัวนี้ลูกค้าติดตั้งเพิ่มนะคะ เป็นจอ เก้า นิ้วพร้อมกล้องถอยหลังนะคะ สามารถเล่นกับโทรศัพท์ Android และ iOS ได้ปกติเลยนะคะ ใช้งานง่ายนะคะ ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจรถรุ่นไหนสอบถามได้ทุกรุ่นเลยนะคะสำหรับ Isuzu ของเรานะคะ มีจัดโปรทุกรุ่น สามารถทักแชทสอบถามข้อมูลหรือโทรเบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด แปด สี่ ห้า หก สอง ห้า หนึ่ง สี่ ได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เจอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ